สวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บททดสอบนะคะ เติ้ลขออนุญาตแชร์เรื่องราวของตัวเองให้ฟังก่อนละกัน ล่าสุดเติ้ลก็หายไปเป็นอาทิตย์เลยนะคะ เติ้ลเองก็เพิ่งจะไปเจอบททดสอบอย่างหนึ่งมา ซึ่งบททดสอบตัวนี้นะคะ มันทำให้เติ้ลได้ปลดล็อกความเป็นตัวของตัวเอง และที่สำคัญคือทำให้เติ้ลได้เจอตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ถ้าทุกคนได้ลองทำตามในสิ่งที่เติ้ลแชร์ เติ้ลมั่นใจได้เลยว่า พวกคุณจะเจอตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแน่นอน ถามว่าเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเป็นยังไง เป็นคนที่รวย เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียง หรือเป็นคนที่หน้าตาดี คำตอบคือสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เลยค่ะ เราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด คือคนที่สามารถอยู่กับตัวเองได้ในทุกสภาวะ เราสามารถรับมือกับความรู้สึกของตัวเองได้ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเจอเรื่องที่ดี เรื่องร้าย ความสุข ความทุกข์ ทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรา เราสามารถรับมือกับสิ่งเหล่านี้ได้ ในระยะเวลาที่แบบมันไม่ได้ทำร้ายเราจนเกินไป อย่างเช่น เรารู้ตัวว่าเรากำลังเป็นทุกข์ เราก็สามารถดับสภาวะทุกข์ได้ เรากำลังรู้ตัวว่าเรากำลังแฮปปี้ กำลังมีความสุข เราสามารถรับรู้ความรู้สึกนั้นได้ และดับสภาวะนั้นได้ และที่สำคัญคือเราเห็นคุณค่าในตัวตนของตัวเอง ไม่ว่าใครจะทำอะไรให้เราก็ตาม แสดงความรัก แสดงความรู้สึกดีๆ หรือแสดงความ toxic ใส่เรา เราจะมองว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นแค่บรรยากาศที่อยู่ล้อมรอบตัวเรา ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะไม่สามารถมากระทบจิตใจเราได้เลย เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักตัวเองมากพอ เห็นคุณค่าของตัวเองมากพอ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราจะเป็นเหมือนอากาศนะคะ ที่เราแบบจะไม่เอามาใส่ใจ จะไม่เก็บมาคิด จะไม่เอาใจของเราลงไปเล่น เราจะมีความรู้สึกว่าเราเป็นกลาง เป็นคนที่แค่ยืนมองอยู่ห่างๆ ดูอยู่เฉยๆ แต่ไม่เอาใจลงไปเล่น เราจะมีความสุขกับตัวเองในทุกสภาวะที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเรา ไม่ว่าจะทุกข์จะสุข จะเจอเรื่องราวไม่ได้ดั่งใจก็ตาม เราจะรู้สึกขอบคุณ แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นมันมาเป็นแค่บทเรียนให้กับเรา ให้เราได้รู้ว่าเรากำลังได้อะไรจากมัน ได้บทเรียนอะไร ได้แนวคิดอะไร และได้แนวทางในการดำเนินชีวิตยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้น วันที่เติ้ลรู้สึกว่าเติ้ลได้เจอตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เติ้ลมองตัวเองในกระจกแล้วก็ยิ้มแล้วก็ร้องไห้ให้กับตัวเอง เนี่ยเหรอสิ่งที่ฉันตามหามาทั้งชีวิต เนี่ยเหรอสิ่งที่เราแบบพยายามผ่านบททดสอบเพื่อที่จะมาเจอ เราก็เป็นเพียงแค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุข ไม่ว่าสิ่งรอบตัวของเราจะเป็นแบบไหนก็ตาม เราสามารถมีความสุขกับมันได้หมดเลย ต่อให้ชีวิตของเราจะดำเนินไปในแบบที่มันควรจะเป็น เราก็จะมีความสุขกับมัน ถึงแม้เราจะมีหนี้สิน ถึงแม้เราจะมีภาระที่ต้องแบกรับ ถึงแม้เราจะมีหน้าที่อันยิ่งใหญ่ที่ต้องรับผิดชอบ เป็นคนที่รับผิดชอบครอบครัว ต้องรับผิดชอบลูกน้อง เป็นคนที่ต้องรับผิดชอบชีวิตคนอื่น แต่เราก็จะมีความสุขกับบทบาทที่เราได้ทำนั่นนะคะคือเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด คุณกำลังตามหาสิ่งนี้อยู่หรือเปล่า ถ้าสิ่งนี้คือสิ่งที่คุณกำลังตามหา เติ้ลบอกได้เลยว่าคุณต้องเตรียมตัวที่จะรับมือกับบททดสอบ บททดสอบแต่ละอย่างไม่ได้น่ากลัวเลยค่ะ มันคือการต่อสู้กับตัวตนของตัวเอง ต่อสู้กับจิตใจของตัวเอง ถามว่าคนเราแบกรับอะไรกันบ้าง เราแบกอะไรไว้ตั้งแต่เราเป็นเด็กจนถึงตอนนี้ สิ่งนั้นแหละค่ะ คือสิ่งที่คุณจะต้องเอาชนะมัน จัดการกับมัน แล้วก็ก้าวข้ามผ่านสิ่งต่างๆไปให้ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรับได้ในสิ่งที่คุณเป็น เรียนรู้กับบทเรียนที่คุณผ่านมาในชีวิต คุณก็จะเข้าใจตัวเอง รู้ตัวเองว่าเราต้องการอะไร และสุดท้ายปลายทางชีวิต เราก็แค่เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ต้องใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุข แค่นั้นจริงๆอะค่ะ ต่อให้เราจะกลายเป็นคนที่ยกระดับจิตวิญญาณขึ้น เป็นคนที่ตื่นรู้ แต่เราก็ยังเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ได้เหนือไปกว่าคนอื่น ไม่ได้ดีพร้อมไปกว่าคนอื่น อย่ามองว่าตัวเองยกระดับจิตวิญญาณ หรือเข้าสู่เส้นทางนี้แล้วเราจะอยู่เหนือคนอื่น ไม่ใช่นะคะ เราก็ยังเป็นเราเหมือนเดิม ยังเป็นคนธรรมดาที่ต้องใช้ชีวิตบนโลกใบนี้เหมือนเดิม เพียงแต่โลกใบเดิมที่เรามอง สิ่งแวดล้อมเดิมๆ สถานการณ์ที่มันผ่านเข้ามา มุมมองของเราจะเปลี่ยนไป มุมมองของเราจะไม่เหมือนเดิม เติ้ลเองพยายามค้นหาตัวเองมาตลอดนะคะ เติ้ลผ่านบททดสอบมาแบบทรหดอดทนมาก เพราะว่าเหมือนโดนแบบบีบให้ผ่านบททดสอบ โดนเค้น โดนหนักมากๆนะคะ เรียกได้ว่าทำเอาร่างกายนี่คือป่วยแล้วป่วยอีก เหตุผลที่เติ้ลไม่ค่อยได้ทำคลิปก็เพราะว่าร่างกายยังไม่พร้อมนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะที่เติ้ลเพิ่งจะปลดล็อกความสามารถของตัวเองได้ นั่นก็คือศักยภาพในด้านการพูด ถ้าทุกคนที่ติดตามเติ้ลมาตั้งแต่คลิปแรกเนาะ ย้อนกลับไปดูคลิปแรกคลิป2 แล้วก็มาดูคลิปนี้ ทุกคนน่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของเติ้ลนั่นก็คือการพูดถูกไหมคะ เติ้ลเคยพูดในคลิปก่อนหน้านี้เนาะ คลิปที่เป็นการเคลียร์ปมแบบเบาๆนะคะ เติ้ลเคยแชร์ไปว่าเติ้ลเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาในเรื่องการเข้าสังคม เพราะว่าเพื่อนๆหรือว่าคนส่วนมากจะมองว่าเติ้ลพูดไม่รู้เรื่อง จนวันหนึ่งที่เติ้ลพยายามค้นหาตัวเอง ผ่านบททดสอบต่างๆ เติ้ลได้มานั่งทบทวนกับตัวเองว่า อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่กล้าแสดงออกในด้านการพูด จริงๆแล้วบททดสอบทุกอย่างมันเป็นลายแทงที่ทำให้เราได้มาอยู่ณจุดๆนี้ เหมือนที่เติ้ลพูดเอาไว้ในคลิปแรก มันทำให้เติ้ลชัดเจนแล้วก็กระจ่างมากๆว่า ทำไมจักรวาลหรือว่า soul plan ของเติ้ลเนี่ยถึงตั้งเอาไว้ว่าเติ้ลจะต้องไม่มั่นใจในการพูดของตัวเอง การใช้ชีวิตของเติ้ลตั้งแต่เด็กจนปัจจุบันนี้นะคะ จนมาถึงจุดนี้ เติ้ลโดนกดศักยภาพในด้านการพูดมาตลอด เพราะอะไรรู้ไหม เพราะวันหนึ่งเติ้ลจะมาอยู่ณจุดนี้ ถ้าจะให้เล่าให้ฟังนะคะ เติ้ลเป็นเด็กที่แทบจะไม่พูดเลย ตอนเป็นเด็กเติ้ลจะคุยแค่กับคนในครอบครัวแล้วก็คนสนิทเท่านั้น นอกนั้นเติ้ลไม่คุยด้วยเลย เติ้ลจะแค่นั่งฟังแล้วก็ ฟังเขาคุยกัน ถ้าเขาไม่ถามเติ้ลก็ไม่ตอบ เป็นเด็กที่ไม่ค่อยพูด แล้วก็พูดเบามากๆ ในความรู้สึกของเรา เรารู้สึกว่าถ้าเติ้ลพูดดังๆแล้วมันจะเหนื่อย มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นจริงๆ คุณครูให้รางวัลมารยาทดี 4 ปีซ้อน เพราะเราเป็นเด็กไม่ค่อยพูด เป็นเด็กเรียบร้อย เงียบๆ ประมาณนี้นะคะ จนกระทั่งพอเริ่มเข้ามหาลัยเนี่ย เติ้ลถึงได้เริ่มพูด เพราะว่ามันต้องออกมาแบบออกมาจากครอบครัว ต้องออกมาใช้ชีวิต มันมีเหตุการณ์ที่เติ้ลต้องปรับตัวเยอะมากๆในช่วงเข้ามหาลัย เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตเติ้ลเลยก็ว่าได้ แล้วก็ในช่วงเข้ามหาลัยเนี่ย เติ้ลก็ได้เข้าสู่วงการขายตรงนะคะ ซึ่งการเข้าสู่วงการขายตรงในช่วงนั้นเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเติ้ลเองก็ไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนั้น เป็นคนหนึ่งที่ล้มเหลวเลยก็ว่าได้ ตลอดระยะเวลา 2 ปีที่เติ้ลอยู่ในวงการขายตรงเนี่ย เขาก็ฝึกให้เราแบบกล้าแสดงออก ฝึกให้เราพูด ฝึกเทคนิคการขาย เทคนิคการทำการตลาด อะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย จนมันกลายเป็นเหมือนวิชาติดตัวเรามาตั้งแต่ตอนนั้น สุดท้ายพอเติ้ลเรียนจบนะคะ เติ้ลก็ได้มาทำงาน พอเติ้ลมาทำงานเนี่ย เติ้ลก็มาเจอกับ คนที่ toxic อะ ที่เขาแบบดูถูกเรามากๆ ว่าเราไม่ฉลาด ว่าเราแบบไม่เก่ง พูดไม่รู้เรื่อง อะไรต่างๆนานา จนแบบเติ้ลย้ายที่ทำงานจากที่หนึ่งมาอีกที่หนึ่ง คิดว่าย้ายจากคน toxic แล้วมาเจอหนักกว่าเดิมอีก เหมือนดังที่จักรวาลเขาว่าเอาไว้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหนีโชคชะตา เรามักจะเจอโชคชะตาที่มันรุนแรงกว่าเดิม อันนี้เรื่องจริงค่ะ เติ้ลย้ายที่ทำงานจากคน toxic ที่เดิม ย้ายจากคน toxic 1คน มาเจอคน toxic อีก2คน เรียกได้ว่าหนีเสือปะจระเข้เลยก็ว่าได้ เป็นอะไรที่แย่มากๆทุกคน แล้วที่ที่เติ้ลมาเจอเนี่ย คนรอบข้างก็มักจะพูดกรอกหูเติ้ลเสมอว่า เติ้ลพูดไม่รู้เรื่อง ไอ้เติ้ลมันพูดไม่รู้เรื่อง ไม่อยากคุยกับเติ้ลนะ เติ้ลพูดไม่รู้เรื่อง คำว่าพูดไม่รู้เรื่องสำหรับเพื่อนๆนะคะ มันไม่ใช่ว่าเราพูดไม่ได้ สื่อสารไม่ได้ แต่สิ่งที่เราพูดออกไปอ่ะ เขาไม่เข้าใจความหมายที่เราพูด เวลาเพื่อนถามอย่างนึง เติ้ลก็จะตอบไปอีกอย่างนึง ซึ่งคำตอบมันก็คือคำตอบของคำถามนั่นแหละ เพียงแต่มันจะไม่ใช่คำตอบตรงๆที่พวกเขาอยากได้ยินน่ะ หรือบางที สิ่งที่เติ้ลพูดออกไปมันอาจจะเข้าใจยากก็ได้ เขาก็เลยมองว่าเราอ่ะพูดไม่รู้เรื่อง อารมณ์เหมือนเวลาเราไปคุยกับเด็กเนิร์ดแล้วเราไม่เข้าใจภาษาของเขาประมาณนี้นะคะ แล้วก็รุนแรงที่สุดคือคนที่เติ้ลมองว่าเขา toxic มากๆ นั่นก็คือหัวหน้าคนเก่านะคะ เขาถึงขั้นกับพูดต่อหน้าเราเลยว่ายายนี่นะพูดไม่รู้เรื่อง ฉันกลัวใจยายนี่มากเลยอ่ะ เพราะไม่รู้ว่าเขาจะพูดอะไรออกมา ถึงขั้นนั้นเลยนะทุกคน แล้วคำพูดของคนรอบข้างเหล่านี้มันกลายเป็นสิ่งต่างๆที่มันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา จนสุดท้ายมันกลายเป็นปมลึกๆในใจเรา ซึ่งเติ้ลเองก็ไม่รู้มาก่อนว่าเติ้ลเก็บปมอันนี้เอาไว้ในใจ พอเติ้ลเคลียร์ปมเรื่องนี้ออก เติ้ลถึงได้มานั่งนึกย้อนกับตัวเองว่าที่ผ่านมาทำไมเราถึงโดนกดศักยภาพในด้านการพูดมาตลอดมันเพราะอะไร เติ้ลก็พยายามหาคำตอบมาเรื่อยๆนะคะ เส้นทางของเติ้ลน่ะ อยู่ดีๆเติ้ลไม่ได้มาจับไมค์พูดแบบนี้นะคะทุกคน อาชีพออนไลน์เป็นอาชีพที่ทำให้เติ้ลได้ดึงศักยภาพในตัวเองออกมา ไม่ว่าจะเป็นข้อดี ข้อเสีย ประสบการณ์ทุกอย่างในชีวิต รวมถึงการพูด ถ้าย้อนกลับไปสัก1ปีที่ผ่านมา เติ้ลเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองมากๆในเรื่องของการพูด เวลาจะคุยกับคน เวลาจะแชร์อะไรก็ตามอ่ะ เติ้ลจะคิดแล้วคิดอีก ว่าสิ่งที่เติ้ลพูดออกไปอ่ะ คนจะเข้าใจเติ้ลพูดไหม นั่นน่ะคือปมเล็กๆในใจของเติ้ล จนเติ้ลได้มาทำอาชีพออนไลน์ เติ้ลได้ดึงจุดอ่อนของตัวเองตรงนี้ค่ะ ออกมาพัฒนา ทำให้เติ้ลได้พูดเก่งมากขึ้น จนกระทั่งมันทำให้เรามั่นใจมากขึ้น วันที่เราได้ตื่นรู้แล้วเรามาทำตรงนี้ มันถึงทำให้เราเข้าใจว่าที่ผ่านมาตลอดระยะเวลา 30 ปีที่เติ้ลโตมา เติ้ลถูกกดศักยภาพในด้านการพูดมาตลอด ทั้งเรากดตัวเองและคนรอบข้าง สภาพแวดล้อมรอบข้างกดเรามาตลอด จนทำให้เรากลัวการพูด ไม่มั่นใจในตัวเองในด้านการสื่อสาร เพราะเหตุผลเดียวคือ เติ้ลต้องมาอยู่ณจุดจุดนี้ จุดจุดนี้คือจุดที่เติ้ลต้องมานั่งพูดให้พวกคุณได้ฟัง เอาประสบการณ์ของตัวเองออกมาเล่า เอาประสบการณ์ของตัวเองออกมาเป็นไกด์นำทางให้ทุกคน เนี่ยค่ะ คือจุดที่เติ้ลจะต้องมาอยู่ แล้วสิ่งต่างๆที่ผ่านมาที่เติ้ลเจอมาตลอด มันคือบททดสอบที่ทำให้เติ้ลได้ค้นพบศักยภาพในตัวตนของตัวเองจนถึงทุกวันนี้ และเนี่ยค่ะ มันคือสิ่งที่ทำให้เติ้ลรู้สึกว่า เฮ้ย นี่มันคือตัวตนที่เราไม่เคยได้ค้นพบ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้ค้นพบ เราจะรู้สึกว่าเรามี power มากๆ การพูดของเราคลื่นพลังที่เราส่งออกไปอ่ะ มันมี power มากๆ แล้วเติ้ลก็ดีใจกับตัวเองมากๆ ที่เติ้ลผ่านมาได้จนถึงตอนนี้ นั่นนะคะ คือสิ่งที่ทำให้เติ้ลอยากจะมาเป็นกำลังใจให้ทุกคน และอยากให้ทุกคนลองพัฒนาตัวเองไปด้วยกัน ลองหาเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ไปด้วยกัน แล้วก็ค้นพบศักยภาพในตัวตนของพวกคุณไปด้วยกัน ทีนี้เส้นทางนี้อะค่ะ ที่เติ้ลจะพาทุกคนไป มันจะนำทางให้ทุกคนได้ไปเจอตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด แต่ก่อนจะไปเจอตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด คุณจะต้องผ่านบททดสอบ ต้องถามใจตัวเองนะคะ ว่าคุณพร้อมจะเดินไปด้วยกันหรือเปล่า ถ้าคุณพร้อมจะเดินไปด้วยกัน เติ้ลยินดีที่จะนำทางให้ทุกคนได้ปลดล็อกพันธนาการในสิ่งที่คุณติดอยู่ค้างอยู่นะคะ เดี๋ยวเติ้ลจะขออนุญาตแชร์เป็นคลิปเป็นตอนไปแล้วกันนะคะ ว่าแต่ละบททดสอบเติ้ลเจออะไรมาบ้าง แล้วผ่านมันมาได้ยังไง แล้วเติ้ลจะขออนุญาตแชร์เรื่องราวส่วนตัวเนาะ เอาไว้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้ทุกคนละกันนะคะ สำหรับวันนี้เติ้ลก็ต้องฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ